คลิปเราออกกันบ่
นะครับกราบสวัสดีทักทายพี่น้องครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ
มัน
พบกันคือเก่าครับทางแชลแนลเด็กหนองทองหลางครับวันนี้พาเบิ่งหน้าอู่ครับ หลังจากออกงานเกี่ยวข้าวมาล่ะม้างรถเจ้าของต่อครับวันนี้
เป็นไงน่ะ
ทำการเปลี่ยนลูกปืนตู้นวดครับกำลังม้างแกนเพลาหน้าออกได้ ครับเด็กช่างเพิ่นมาเฮ็ดซอยมื้อนี้ จังได๋ <laughs>
ช่างศูนย์ก็มาครับ ใส่เสื้อมาพร้อม
เฮ็ดแนวกระทุ้งออกนะครับ ตามต้นคลิปที่ผมขึ้นให้เบิ่ง ตัวนี้กำลัง
บ่ได้ถ่ายคลิปต้นคลิปให้เบิ่งเนาะ
บ่ อ้ายเลาถ่ายไว้อยู่
โอ้
จั่งเอาคลิปเลา นี่กำลังงัดลูกปืนครับ หน้าหลังออก เปลี่ยนลูกปืนเพลาตู้นวด นี่ครับ ตัวนี้ล่ะตัวออกยาก ทำการกระทุ้งออกนะครับ
ถ่ายตัวอันนั้นนะ แกนตัวมันเฮาเอาออกนะ
นี่เหล็กกระทุ้งครับ หัวปิด นี่เป็นน็อตตัวแม่ดูด บรรยากาศหน้าอู่มื้อนี้ คัน Dc70 กะประกอบเกียร์แล้วครับ ยังแต่เปลี่ยนพัดลม ลูกปืนพัดลม แล้วก็เช็คช่วงล่างครับ คันนี้
งัดออก อ้าว งัดออก งัดออก
คันนี้เหลือแต่นี่ครับ รถเจ้าของคันนี้ แต่ลูกปืนตู้นวดล่ะ มันหอน บ่แตกดอกครับ แต่เวลาเร่งรอบจัดๆ มันหอนแฮงนะ หลังจากออกงานมากะหว่างประมาณเที่ยงนี่แหละครับ เกี่ยวข้าวเหนียวบ่กี่ไร่ ทำการเข้าบ้านนะครับ เช็คซ่อมบำรุงคือเก่า คือบ่ เออ ออก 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 โอ้ ระวังเด้อครับ แหลมๆ ไว้นั่น <laughs> มื้อนี้ทีมงานมาซอยหลายคนครับ
เปลี่ยนด้าน เปลี่ยนด้าน
ลุ่มๆ เอาเลย ลุ่มเอาไปแล้วมื้อนี้
หมุนบ่ หมุนบ่
ตัวนี้ก็แกนตัวมันออกยากครับ ตัวมันดูดออกยาก เฮาทำการเปลี่ยนซีลกับเปลี่ยนลูกปืน ตัวอยู่ในตู้นวด ตัวใน แล้วก็ตัวอยู่นี่ห้องนี้ แต่ห้องนี้ก็ดีอยู่ครับ มันหล่อเลี้ยงน้ำมันเลย น้ำมันอมอยู่เลย แต่ตัวนั้นเป็นจาระบีครับ ฝั่งใน ด้านหน้ากับด้านหลังนี่เป็นจาระบี
มันมีเหล็กงัดอะไรกัน
เหล็กงัดยางได้อยู่บ่ ยังไง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมต่อนะครับ นี่ครับ พอขั้นตอนถอดลูกปืนออกละ ยกราวน้ำออกเบิดเลย ถ้ามีลูกล้อก็ดีไปครับ ยกออกได้เบิดราวเลย เพราะมันหนักตัวนี้ เป็นไดอ้าย หวานหมูบ่ <laughs> กินกล่อมอยู่บ่ กินกล่อมอยู่บ่นี่ <laughs> ฮะ
ทีมงานมึงเว้ย
นี่
ละ เจอปัญหาอีก
คือจังได๋ต่อบัดนี้
ถอดปิ้นออก
คีม ถอดแล้ว ถอด
บ่
ถอดแล้วตัวมันปิ้น
นี่ครับ ขั้นตอนถอดปิ้นออกหั่นนี่
ปืนมึง
โอ้ บ่หมุนเลยพ่อ จึก แบบเปิดจึบๆ
โอ้ เลย นี่บ่ต้นผ้าหมูฝืด
เออ นี่ละ
เออ นี่ครับ เปลี่ยนลูกปืนตู้นวด
เบิ่งได้จะหมุนฝืดส่ำใด
มื้อนี้เอาเบิดมื้อเลยครับ ออกเข้านานี่กระทุ้งออก
ฝืดมันใบมันสั่น มันอืดอืดอืด
มันความฝืดมันนี่ กินน้ำมัน
เต็มร้อยเท่าใด เต็มร้อยให้เท่าใด <laughs> ความฝืดเต็มร้อยให้เท่าใด
โอ้ แบบฟิตเลย
<laughs> ช่างศูนย์มาเองครับนี่ ศูนย์การค้า
ศูนย์การค้า
โอ้ย
คิดว่าแม่น
11 ปีแล้วครับ ลูกปืนตัวนี้บ่เคยรื้อเคยถอด นี่ครับ คูโบต้า Dc70 นะครับ
ตั้งแต่ผมอยู่ ป.6 ตั้งแต่อาทิตย์อยู่ ป.6 อยู่
ตัวนี้จะได้เมียบ่
เออ เดี๋ยวจะได้เมีย อยู่ ป.6
โอ้ย ยากแฮงครับตัวนี้
เอาจังได๋บัดนี้
ยังล่ะ
สะดุดเลย สะดุด
ไหน
นะ สามขาบ่นะ ดูดลูกปืนออก เดี๋ยวถ่าลูกปืนทำการเปลี่ยน วิชามารครับนี่ ถอดแป้นหน้า แป้นจานหน้า ติดกับลูกปืน
ครับ ย่านมันแบบว่าคิดว่าสิดีแต่หั้น มันสิเป็นแบบภาพตรงข้ามกันเนาะว่า
จะได้เฮ็ดมาแน่นตายนี่
ระหว่าง
หยังก็บ่
พ่อย่านเลยเราว่า
มันจะบ่ลุยหัวอันนี้บ่พี่ หัวขวานแล้วเขาอยากมันลุย
ผมก็เลยว่า บ่คือกันเลยผมว่าแบบพอเรื่องเราเฮ็ดหยังนี่เราทุ่มเบิดโตให้กูแทงไฮโลถ้าได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือเบิดผมว่า
โอ้ยบ่คือ
แต่บ้านเฮาคล้ายๆซื้อประกันชีวิตผมว่า ซื้อประกัน ครับที่แรกก็ต้องจ่ายก่อนเพื่อเป็นตัวคุ้มครองเจ้าของไป พ่อย่านนี่แล้วว่า
เดี๋ยวทำการดูด งานไทยประดิษฐ์ <laughs> ดูดแป้นนาวก็ลูกปืนติดอยู่นำกัน แต่แป้นตัวนี้ก็โคตรละเราทำการเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้900แค่แป้น
เลื่อน
ลูกปืนนี่บ่แน่ใจอ้ายเราไปเอามาละ
ตัดหมุนไปเรื่อย มันสิพาเขานี่แกนตัดหมุนไปนำ
ตัดเกียร์แป้งเข้าครับนี่ เขาเชื่อมดูดตัวแม่ออกเอาตัวแม่เชื่อมติดดูดออกมา แป้นนั่นก็ได้ไหมครับ ของเก่ามันโคตร แป้นที่ติดอยู่น้ำลูกปืนด้านหน้า แผ่นจานตัวนี้มันโคตรเพิ่งมันบางแห้งละ กับลูกปืนครับเปลี่ยนลูกปืนใหม่ งานไทยประดิษฐ์ จังร้อยนี่900บ่ครับแผ่นนี่
900 900
900บ่รวมลูกปืนนะครับนี่
หน้าไรเครื่องอยู่นี่แหละ
เกี่ยวของมือนี่ไปน้ำมันนี่เบิดเนี่ยลุกอีก
มาแล้วก็ใช้กัน
ลูกปืน
หอยง่ายอยู่
ไปบ่ได้เจอเอาบ่ได้เจอกันไป
พอดีกึบเลย พอดีกึบเลย
ลูกปืนไล่มาได้เดือน
หมูมันรวมเบิดอันตัวหนึง500ตัวหนึง อีหยังนี่ล่ะพอรวมทั้งเบิดมัน
ตัวละ500อีกละเนาะ พอแต่รู้เลิกอะ250ล่ะลูกปืนรู้เลิก
ปืนตัวไหนไม่ให้กู
มันมีหน้าหลังดิ
เขาต้องได้
สองตัว
เดี๋ยวเจียแปลงเผาอยู่เดี๋ยวทำการประกอบติดตั้งมานี่
เลือดเยอะตลอด
นี่ลูกปืนใส่ไอ้ตัวมันตามบ่